ยายโหย The Heartbreak Kid Shawn Michaels Shawn Michaels อะวันนี้จะมาเจอกับปีศาจแมวอะเขาคือ Umaga ผมอันแน่อันแน่อันแน่แล้วโชว์โชว์กล้ามหมอนงาย แม่กล้ามสวยไหมตัวเอง
Superstars.
มาแล้วอะยายเมียวเงา มาจากเผ่าซัมหัว Umaga ผมยายยายเอามองหน้ามองหน้ากูใส่จักบาทซะเลยล่ะหาย Umaga ผม ยายเมียวเงาโตไป เฮ้ย มองหน้าแล้วใส่โอ้โห Umaga อย่างโหดร้ายหมายเมียวเงา เอาผม Shawn Michaels อะ เจอกับ Umaga ผมใครจะอยู่ใครจะไปเอาเริ่มปั๊มอะ
The rebellious and defiant H B K running
ลุยต่อยเลยก่อนเลยผม Umaga
only few ring descriptors, Byron.
บีบ
I do, but they all can be chalked up to passion.
บีบผมบีบกะโหลกอะ บีบ กะโหลกผม
Michaels is a man that lets his passion drive him.
โอ้โห
That just might lead him to be a bit brazen.
แล้วก็ ปล่อยลงไป
That passion will be on display tonight and put to the test.
จับ ยกขึ้นเอา เข่าตำกับพื้น
And then you've got Umaga, a guy who doesn't say much, in English at least, but whose terrifying offense speaks volumes.
เฮด บัต เอาหัว โขกกับพื้นผมอูมังก้า
Yeah, Umaga enjoys brutality.
หยาย
He does not mess around inside the ring.
เฮด บาดเอาโหย ไม่โดน
He's after one thing and one thing only.
โดนพื้น
Total
ตบ
destruction of anyone foolish enough to mess with him.
ตบช้อนหลบได้ เจ็บ แย่ไปเจอผัก ผักอีกแล้ว
And he sends it to the corner.
ผม โชกไป
Jaw. Ugh,
โชก
shot.
โชกผมโชกเอาเอา
In the corner,
เอา
no escape from these punches.
กระทืบเจอถีบ เล่นงานนะ เอาเจอจับยกขึ้นส
Scoop slam sets things up.
แลมมาหูมูมังก้าเอา เจอเตะ
He's looking a little off balance.
สปริงบอร์ดเอาโดนศอกผมหูศอกลอยชอนไมเคิ ล
Michaels' career, he's demonstrated he's not afraid to stand in the eye of the top.
ขึ้น turnbuckle อะ กระโดด elbow drop โดนถักทากอะ
Climbing up to the top now.
ขึ้นไหมผมยังไงก ระโดดทิ้งศอกผม
High risk.
elbow drop อีกครั้ง
No one does it better. The rebellious H B K is all fueled up,
เล่นงานแขนผมนวดแขนนะดิ
making that shoulder vulnerable. And he goes for the
จับกดอะ หนึ่ง สอง
up just before the three.
ยัง
That one came down to a razor-thin margin.
กรรมการ บอกสองสอง ได้แค่สองไม่ต้องมาพูดจะเตะ เจอ ตัดขา
And he gets the better of H B K.
ผม เล่นงานนะ Umaga บอกมา ลากคอมาผมเอามาโขกกับ turnbuckle
Oh!
กระทืบ นอนลงไป นอนลงไปแล้วเจอนี่ไง
Umaga now surveying the damage he's inflicted, and it's about to get worse.
เมียว เงาไง ตุ ย
Samoan wrecking ball. And will this be it?
เจอบ้านหายดินระเบิดผมหนึ่ง สอง
And he powers out.
ยังผมช อนไมเคิล
At this point in the match, that could have gone either way.
Shawn Michaels บอกเริ่มเมาแล้ว เอาอะจับขี้กระเดือกเอาจะสามหัวสไปเจอต่อยแยบ dropkick ไม่ล้ม
Umaga on the receiving
ไม่ล้มนะอุมังก้าบอก
offense there.
จับยกขึ้น
Michaels put him to the test there.
ฟาดลงไปผมโอ้ย ไอเอาหัวโขกกับพื้นเอาหัวโขกกับพื้น
That is just insulting.
เอาอะ headbutt โอ้โห เอาเจอเตะโอ้โหอุมังก้า จะตัดขาไม่ได้ผมเจอถีบโอ้โหถีบเต็มเต็ม หนึ่ง สอง โอ้ยชอนหลับจะกดอย่างเดียวผมอูมังก้า เล่นงานต่อต่อยต่อยไปต่อยแทงเข่า เตะผม
Counters there.
จับโยกขึ้น ยังไง
Not finished yet.
แล้วก็ neckbreaker ผมโอ้โห เอาจัดผมอูมังก้าเด้งเชือกไป headbutt อือ ยายกระเทิบ เอาอะนวดแผนโบราณนะผม ยอมไหมชอนกรรมการบอกชอน
Could be on the verge of tapping.
ไหวบอ ไหววอโบไหวก็ยอมโบไหวก็ยอม ยังไง ไม่ยอมชอนไมเคิล เอาแน่ เล่นงานผมเตะ ตีดีทีผมชอนไมเคิล ต่อยลำตัว เตะผมจัดการดีดีทีผมชอนไมเคิล เอาผมสตาร์ทเครื่องแล้วผมเตรียมตัว เตรียมตัวผม Sweet Chin Music ครับผมโอ้โห
Big time move from Michaels.
หนึ่ง สอง ยังครับผมโอ้โห อูมังก้า ยกไหลทันนะ กรรมการบอกสองสอง เอาจะใส่ Sweet Chin ครั้งที่สองก็ Sweet Chin ครั้งโอ้ย หนึ่ง สอง ไปเลยโอ้โห ชอน Heartbreak Kick ชอนไมเคิลเกือบตายกู ชอนมาเกือบตาย